ทำไมาไม่ใช้แบบน้หออืมอืองทำไมฮะอืมอืมอืม

แมาโอ้แม่มาเงียบเลยเฮยิ้ม,ม <า S 2> ยิมย้มยิมย้ม,ม,ามายิ้มให้แม่เลยเออกินนมอนมมาลูกอยกนมแม่ีวแม่้ก,นมมกนมมินนมนะอยนมนะอืครับเดี๋ยวแม,ม,ม่ให้กินนมเออ